สวัสดีค่ะ มาต่อนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้อัดไปแล้วหนึ่งรอบ มันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคเสียงไม่มี ก็เราก็มาได้แล้ว สลาม
ใช่ตลาด
พุดดิ้งนมเย็น
พุดดิ้ง
นี่นะคะ
เรา
นิ่ม
จะ
นิ่ม
มา
นิ่ม แล้วก็ยืด ฟูมากเลยค่ะ ลองทำทำให้ดูนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ เพราะว่าให้เข้าไปที่ Facebook จำหน่ายผงบอแรกซ์
ใช่
มีทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่มีทุกอย่าง
เนี่ย นิ่มมากเลย
เรามาเริ่มทำกันเลยไหม
กี้ทำตั้งแต่ขั้นตอนแรก มันเกิดผิดพลาด เสียงไม่มี เสียงหาย แต่ไม่รู้ว่านี่จะเสียงหายหรือเปล่า น้องๆหนูๆลองดูได้นะคะ มีขายนะคะ ขายเป็นกิโลด้วยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีหมดนะคะ อุปกรณ์ทำสลาม อุปกรณ์ทำสกุชชี่ ขนมกระดาษ
มีหมดทุกอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี
ผงบอแรก กลีเซอรีนบอแรก อุปกรณ์ทุกอย่างมีหมดเลยนะคะ
อุปกรณ์ทำสลามมีหมด
ถ้าขายเป็นชุดก็ชุดละสองร้อยห้าสิบ ชุดทำสลามนะคะ
ใช่เรามาเริ่มทำกันเลยไหม เออดีดีอยู่นะคะ
นี่จะเป็น
อุปกรณ์ถ้าเกิด
เนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อพุดดิ้งนมเย็นนะคะ
เริ่ม
โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย สนใจดูได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วย ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ